ครับก็สำหรับ ธรรมชาติของการป่วยเป็นโรคต่างๆนะโรคอะไรก็ตามเนาะผมยกเว้นโรคทางพันธุกรรมนะมันจะเกิดอะไรขึ้นบ้างเดี๋ยวผมไล่ให้ฟังเลยนะ คือตอนแรกเริ่มจากเราใช้ชีวิตตามปกตินะก็พอใช้ชีวิตตามปกติปุ๊บเราไปเจอสิ่งที่เรียกว่ามลภาวะไปเจอสาเหตุที่ทำให้เกิดโรคต่างๆนะไม่ว่าจะเป็นจากอาหารจากอากาศจากอะไรก็ช่างที่มันไม่ป่วยนะรวมไปถึงไปเจอเชื้อโรคอะไรบางอย่างด้วยเนาะก็ทำให้เกิดโรคนะ step มันเป็นแบบนี้เลยนะเกิดโรคก่อนแล้วพอโรคมันพัฒนาไประดับหนึ่งนะมันเกิดในร่างกายไประดับหนึ่งก็จะมีสิ่งที่ตามมาก็คืออาการนะใช่ฮะโรคเกิดก่อนแล้วอาการตามมาบางโรคเกิดมาสักพักอาการค่อยโผล่บางโรคเกิดมาจนหนักแล้วอาการค่อยตามมาอันนี้ก็เป็นสิ่งที่ร่างกายใช้ตอบสนองต่อโรคนั้นๆอาการต่างๆที่ตามมาจากโรคเนี่ยมันเป็นขึ้นมาเนี่ยเกิดจากการที่ร่างกายตอบสนองต่อโรคนั้นๆนะอย่างเช่นติดเชื้อร่างกายก็มีไข้ใช่ไหมฮะมีอาการทางระบบต่างๆเนาะไอมีน้ำมูกอะไรท้องเสียอะไรว่ากันไปแล้วเป็นไงต่อฮะพอมีอาการเสร็จปุ๊บก็อาการก็จะรุนแรงขึ้นเรื่อยๆใช่ไหมจนอาการหนักซึ่งไออาการหนักเนี่ยทำให้เกิดการพิการนะพิการคือเป็นแล้วไม่หายขาดอย่างเช่นโรคไตใช่ไหมฮะพอเป็นไตระยะห้าปุ๊บมันไม่หายขาดมันต้องฟอกไตยาวๆใช่ไหม step ถัดไปก็คือเสียชีวิตทีนี้การแพทย์มันขัดตรงไหนได้บ้างฮะถ้าเป็นทั่วไปก่อนทั่วไปจะขัดตรงมีอาการการแพทย์ทั่วไปขัดตรงมีอาการคือมีอาการรักษาหายไม่ให้อาการรุนแรงไม่ให้แบบเสียชีวิตจากโรคนั้นๆตามโรงพยาบาลต่างๆตามคลินิกเขาจะรักษากันตรงช่วงนี้นะฮะซึ่งการแพทย์สมัยใหม่เขาพยายามไปขัดตรงไหนฮะ อันแรกป้องกันการโดนสาเหตุของโรคตั้งแต่แรกเนาะอันนี้คือความรู้ทางการแพทย์ที่มันเพิ่มขึ้นมาเนี่ยบล็อกตรงนี้ส่วนการตรวจสุขภาพประจำปีช่วยตรงไหนฮะหาโรคที่มันเกิดขึ้นก่อนที่มันจะมีอาการ จะได้ทำไงฮะรีบรักษาจะได้ไม่ต้องแบบมารักษาตอนมันสายไปแล้วไงเกิดโรคแล้วตรวจให้เจอแล้วรักษาไปก่อนเลยก่อนมีอาการเลยยิ่งดีนะแปลว่าเราบล็อกได้หลายขั้นตอนอยู่นะทั้งก่อนเกิดโรคหลังเกิดโรคแล้วแต่ยังไม่มีอาการหรือมีอาการแล้วรักษานะคือการแพทย์ปัจจุบันคือแบบนี้ส่วนในโรงพยาบาลมีบทบาทตรงไหนมากสุดตรงนี้นะตรงการรักษาเนาะแล้วก็การป้องกันไม่ให้อาการที่มันรุนแรงเนี่ยเสียชีวิตนะอันนี้คือแถว ไอ ซี ยู ก็อะไรก็ว่ากันไปเนาะตรงนี้อันนี้แหละเป็นคำตอบว่าทำไม ผมถึงออกมาทำเพจเพราะว่าผมพยายามที่จะบล็อกตรงนี้แต่ถ้าผมอยู่ในโรงพยาบาลอย่างเดียวผมบล็อกได้แค่ตรงนี้ จำนวนเคสที่จะช่วยได้มันต่างกันไงความรู้ที่ถูกต้องมันบล็อกตรงไหนฮะตรงนี้นะตรงการป้องกันการเกิดโรคใช่ไหมส่วนการตรวจสุขภาพเป็นประจำก็บล็อกตรงนี้นะคือการรักษาก่อนที่จะมีอาการนะคือมีอาการแล้วไปรักษาเนี่ยอันนี้ใครๆก็ทำกันแต่ว่าถ้าเช็คประจำปีทุกปีเนี่ยเราสามารถป้องกันการเกิดอาการรุนแรงได้นะรีบรักษาแต่เนิ่นๆประมาณนั้นส่วนใหญ่ก็จะมีประโยชน์ในโรคที่มันไม่ค่อยมีอาการเช่นโรคตับโรคไตโรคมะเร็งหรือโรค เอ็น ซี ดี ต่างๆก็ประมาณนี้แหละ